เอาใหม่เลย เป็กเบิง เจล่ำกับเจไพ่ ไอ้สิง
เพื่อให้เรากราบไหว้บูชา
เขาแห่เขาแห่บ่ายโมงครับ
สาธุ
เอาย่าให้แล้วนะครับของคุณแม่ เดี๋ยวของคุณแม่อะไรนะ
ต้อนรับพี่
มีคุณแม่อะไรบ้าง
นี่นะคะบรรยากาศ
แม่นัน
วัดป่าอาเกี
แม่วรัญญา
โหคนต่อแถวยาวมากเลยเสือ
เพราะว่าฝั่งนู้นหมดแล้วไง ฝั่งนู้นเขาแจกหมดแล้วไง นี่ก็เลยเหลือฝั่งนี้ค่อยควานเอาอะไรไปกินแม่ควาน
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
เอาใหม่เลย เป็กเบิง เจล่ำกับเจไพ่
เจ้าเป็น
ไอ้สิง
เพื่อให้เรากราบไหว้บูชา
เขาแห่เขาแห่บ่ายโมงครับ
สาธุ
เอาย่าให้แล้วนะครับของคุณแม่ เดี๋ยวของคุณแม่อะไรนะ
ต้อนรับพี่
มีคุณแม่อะไรบ้าง
นี่นะคะบรรยากาศ
แม่นัน
วัดป่าอาเกี
แม่วรัญญา
โหคนต่อแถวยาวมากเลยเสือ
เพราะว่าฝั่งนู้นหมดแล้วไง ฝั่งนู้นเขาแจกหมดแล้วไง นี่ก็เลยเหลือฝั่งนี้ค่อยควานเอาอะไรไปกินแม่ควาน เอาอะไรกินไหม อยากกินอะไรไหม
ควานอยากกินแต่น้ำเปล่า น้ำสะอาด เงียบกริบ
สาธุสาธุค่ะทำบุญด้วยกัน เราได้ทำบุญด้วยกันนะคะ
บรรยากาศ
มา ค่ามา กายมา ใจมา เสียงมา วันนี้มาเพื่อได้ทำบุญ มหาบุญพิเศษอันยิ่งใหญ่เจ้าค่ะ น้อมจิตบูชาน้อมจิตบูชา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และเราก็มีจิตใจเดียวกัน
อ้าวลงทานหมดแล้ว
ที่เมตตาของผู้อิ่มบุญ
ยังไม่หมดยังไม่หมด
ใจบุญ
เหลือขนมจีนอีก
จะเปล่งประกายออกมาจากด้านใน
เหลือขนมจีน ขอกินก่อนได้ไหม
ได้
ออกมาเพื่อให้
มีอีกไหมมีอีกไหมมีออเดอร์อีกไหม
มาทางสีหน้า มาทางกิริยา บอกบุญ และท่านที่อยากร่วมบุญสร้างใดๆให้เกิดในบวรพระพุทธศาสนา ขอเรียนเชิญท่านได้เดินทางมาที่กองอำนวยการ
ผมว่าวัดคึกคืนขึ้นนะมีโรงทานแบบ
ณกาลเวลานี้ ขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะ
แม่เอฟ ซีมาช่วย
พี่น้องชาวช้างทุกท่าน มีไมตรีอันงดงาม และพี่ช้าง พ่อพลาย แม่พัง มาทำบุญร่วมกับเราทุกคราครั้ง
พี่แป๊บตกมันแน่วันนี้
ช้างถือว่าเป็นมนุษย์
พี่แป๊บตกมันแน่วันนี้นะครับ
เหมือนกัน
เรารอดูว่าครูงามเดี๋ยวพี่แป๊บจะไปได้หรือเปล่า
น้ำผึ้งรักชา รัก ช้างมาก เพราะว่า เรารู้ว่าช้างเขาก็เป็นมนุษย์ แต่มนุษย์คนละร่าง เราเป็นมนุษย์ที่มีสามสิบสองประการ เราทรงตัวด้วยขาสองขา แต่มนุษย์ประเสริฐที่เป็นร่างใหญ่ จิตใจเขาเป็นมนุษย์ ดวงจิตเขาเป็นมนุษย์ หากแต่กายเขานั้นมีสี่เท้า มีงา มีงวง มีร่างอันทรงพลัง ที่เราเรียกว่า คชสาร หรือคชสาร หรือไอยรา นี่คือชื่อ
ให้เลยให้
ที่เราตั้งให้เขาว่าเป็นช้าง ใดๆที่ครูน้ำผึ้งได้เล่าไปทางไมค์
เรียบร้อยนะคะ
มั่นใจว่า เสียงเทพเทวาที่สถิตอยู่ณ
แต่ว่าแถวยังไม่ยุบเลยนะคะแถว
สากลพิภพ ท่านจะอย่างรู้ด้วยจิตวิญญาณอันแท้จริง ว่าสิ่งใดๆที่เกิดขึ้นณกาลเวลานี้
แล้วพี่ปีมาไหมพี่ปี
ล้วนแล้วเป็นสิ่งที่
อ๋อ
งดงามและประเสริฐยิ่ง
อ๋อ
ไม่มีสิ่งใดที่ขึ้นชื่อว่าเหตุบังเอิญ
ครบแล้วครบแล้ว
เป็นบุพเพ
ได้ได้หลายรอบแล้วลูก
เป็นการสร้างมาด้วยกัน มีหลายหลายแผ่นที่นะ
นี่ช่องน้องอะไรน้องบัวบานครับ
ที่เขาไม่ได้มีความสงบสุขเช่นเรา เขามีความ
อะ
จริงป่ะเนี่ย
ทุกข์ มีความเดือดร้อน
น้ำสำคัญ
หากแต่แผ่นดินเรานั้นเป็นแผ่นดินแห่งความสงบสุข
เสกเปิดกันเลย มีขนมจีนนะคะ มีขนมจีน
เป็นแผ่นดินที่ เยือกเย็นด้วยบุญบารมีแห่งพระพุทธ
นี่ อันนี้เราก็จะให้ พี่ปีนะคะ
นั่นหมายความว่าแผ่นดินที่ประเสริฐแล้ว
อันนี้ให้พี่ปีค่ะ
เออ
ว้าว
พิงพิงแล้วพี่นั่งเลย
ขอบคุณมากๆค่ะ
เรียบร้อย
มิ่งมาแล้วกับพี่บัว
ด้วยไมค์อยู่กับครูน้ำผึ้ง
หนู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 
ขออนุญาตเรียนเชิญ
พี่ปีกำลังอาบน้ำแต่งตัวนะคะ
พระคุณเจ้าท่านเป็นห่วงมากนะคะ
พี่ปีกำลังอาบน้ำแต่งตัวเดี๋ยวก็มานะคะ
ขออนุญาตเรียนเชิญการท่องเที่ยวนะคะ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นทางจังหวัดบุรีรัมย์ศรีสะเก
พี่ปีกำลัง ค่ะ พี่ โอ้พี่ปีกำลังอาบน้ำแต่งตัวเดี๋ยวเดี๋ยวสิไปรับมา
ษ สุรินทร์ พี่น้องเสริงสางพี่น้องจากปทุมธานีพี่น้องจากกรุงเทพพี่น้องจากทุกสายบุญพระคุณเจ้าท่านเป็นห่วงญาติโยม
เดี๋ยวไปรับพี่ปีก่อน
อยากให้ท่านไปทาน
ตอนนี้นะคะพี่ปีมารอนโมน้อยอยู่กับแม่โม เฮ้ย ผู้บ่าวเนื้อหอมไปทางไหนก็ต้องได้ท่าแป้ง <laughs> ไปแบบชุดเท่ตัวนี้ใส่แต่กล่องขาไป <laughs> เออหน้านวลไปลุย คู่อลิเขาได้นี่คู่อลิเขาได้นี่ไปตั้งใดนี่สิไปตั้งใดนี่ ออกทางนี่ติสิออกทางนี่ติไป ไปไปโอ้ช้างช้างออกไปตั้งขบวนได้เลยเขาคือบ่แต่งตัวไปเลยคัน โอ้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  ไปแล้วนะคะตอนนี้พี่บัวน้องมิ่งนะคะทีมงานซุ้มเขียวรออยู่แล้วนะคะ รออยู่วัดแล้วนะคะ พูด นำทีมโดยนโมน้อย มาแล้วมาแล้วเข้าเขตวัดแล้ว ยันเหยียบน้ำบักแต่ <laughs> ไปตามด้วยแม่ขนุน
อันนี้ก็จะออกมา
ไปแล้วนะคะพี่บัวไปแล้ว
ก็ก็แล้วแต่ท่านทำบุญครับ
เราก็ตามตูดไป
ไอการขึ้นช้างเนี่ยทางวัดไม่ได้บอกนะครับว่าจะขึ้นเท่าไหร่แต่เราก็มีค่าอาหารช้างให้แต่ว่าท่านขึ้นช้างท่านต้องเอ่อมี อาหารช้างเหมือนกันนะครับเพื่อดูแลช้างเรานะครับทุกคนเลยนะครับ เออท่านจะขึ้นช้างท่านจะสัมมนาคุณ
ไปหอบหอบหอบเอามา
กับควานช้าง
หอบเอาต้นยะสิห่างเอ้ยสิคุ้มผ่าไปเลยบ่
กับแม่ช้างเท่าไหร่นั้นเป็นเรื่องของท่านเองนะครับ
คุ้มผ่าไปเลยบ่
ว่าครั้งหนึ่ง มาวัดป่าเจียง
ว่าได้กินหญ้าพ่อเสือ
ชุมชนคนเลี้ยงช้าง
หญ้าปูเสือหญ้าปูเสือ
เราได้นั่งช้าง
พูนพูนพูนเอาน้ำซิดก็ได้
แห่เทียนแห่ต้นเทียนแห่กฐินต้นกฐินมาทอดถวายที่วัดป่าเจียงเราได้นั่งช้างนะครับนี่ก็
ไปไปไป พี่บัวออกไปละบ่
เป็นบุญของพวกเรานะครับเป็นบุญของเราให้เรา
เสก พี่บัวออกไปแล้วแม่นบ่
สัมมนาคุณหรือให้อาหารช้างนะครับแล้วแต่ท่านนะครับแล้วแต่ท่าน
ได้ใส่ชุดไปพร้อมบ่ ติไปแต่งญี่ปุ่นบ่
เราไม่ได้ว่ากันนะครับ
ปะปะ เก็บเอาแม่ขนุนโอ้ยคันได้กินแล้วก็ยืนกินอยู่
เดี๋ยว
ได้หญ้าใส่หลังไปทุกเชือกนะคะ <laughs> เอาไว้ไปกินเวลาไปแต่งตัว <laughs> เด็กๆกำลังจะเดินออกไปเอ่อตรงที่จุดรอขบวนนะคะแม่ๆสี่ตัวร้อย <laughs> เดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะอุ้ยเป็นหยังแม่ขนุนเหยียบก้อนหิน เหยียบก้อนหินพุกเลยวะ เดี๋ยวไปเจอกันใหม่ค่ะ